โอ้ย ตามเหตุการณ์มันอันนี้มัน5 เดือนแล้ว
โดยประมาณ อ๋อ 5 เดือนค่ะ แก้งซ่ากาฬสินธุ์ค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาดุกอุยอยู่บ้านโปโลคือเก่าค่ะ มาเจอเพิ่นจับปลาขายอีกแล้วค่ะไปคุยกับเจ้าของบ่อกันค่ะไปกันเลย เจ้าของบ่อนะคะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิวากร ชลากบุตรนะคะ ชื่อเล่นน้องนุ้ยเด้อค่ะ
ค่ะน้องนุ้ย
ตอนนี้อายุ 34 ปีแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นลูกของพ่อสมเพชรนะคะพ่อสมเพชรชลากบุตรค่ะ
พ่อสมเพชรเนาะ ค่ะพิกัดที่เราเลี้ยงปลานี่อยู่ไสค่ะ
เป็น บ้านปะโลค่ะบ้านปะโลตำบลกมลาไสย
บ้านโปโล
อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะเราเลี้ยงในพื้นที่ทั้งเบิดนี้เท่าใดคะ
ก็ ตัวนี้มีนาอยู่2 ไร่ค่ะ เราก็เลย
อืม
จากที่แรกเพิ่นก็ทำนา พ่อเลาทำนานี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยผันตัวเองมาเลี้ยงปลาดุกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ใกล้น้ำคลองนำเนาะค่ะ ตัวนี้เราสิมีน้ำคลองมาจากเขื่อนลำปาวค่ะ
อืม
เราสิเป็นเครื่องเป็นคลองชลประทานเรานี่ล่ะค่ะเพราะ
ค่ะ เลี้ยงมาแล้วจักปีคะนี่
ประมาณพ่อเลี้ยงประมาณเกือบ20แล้วล่ะค่ะ
โอ้
แต่ว่าหนูเป็นลูกสาวหนูก็
20 ค่ะ
เลี้ยงต่อเพิ่นมาก็เกือบ10 ปี
มาสานต่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เกือบ10ปีแล้วล่ะค่ะเลี้ยงนำกันค่ะ
ครับ อยู่นี่เราเลี้ยงอิหยังแหน่ค่ะ
แบ่งครึ่งกัน สิมีปลาดุกกับปลาเข็งค่ะ
มีปลาดุก อืมค่ะ
แล้วก็ว่างๆจากกบกับก็สิมีกบแหน่ค่ะพี่
อ๋อมีกบนำ
แต่ว่าตอนนี้เราทำนาหน้านามันสิ
อืมค่ะ
เลี้ยงกบบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามัน
ปลาดุกที่เราเลี้ยงพันธุ์อิหยังค่ะ
เป็นบิ๊กอุยค่ะ เป็นบิ๊กอุย
อ๋อพันธุ์บิ๊กอุยพันธุ์เดียวเลยบ่ค่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่าตัวนี้ตลาดเราสิมีแต่บิ๊กอุยค่ะ
ที่ขายดีเนาะ อ๋อตลาดต้องการคือบิ๊กอุย
มันสิเป็นแม่นๆตลาดต้องการคือมีแต่บิ๊กอุยแล้วเพิ่นสิสีงามไหมค่ะ
ค่ะ
สีเหลืองงามคือจั่ง
อ๋อ เราซื้อพันธุ์ปลาดุกมาจากไสค่ะ
เพิ่นสิมีมาจากขอนแก่นฟาร์มค่ะ
ขอนแก่นฟาร์ม
สิมีเถ้าแก่เพิ่นเอามาลงให้ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เราก็สั่งจองเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
เราที่เราซื้อมาลูกพันธุ์ปลาเนี่ยซื้อเป็นโตบ่คะรึซื้อเป็นโล
เป็นลูก บ่ค่ะเราสิซื้อมาตัวน้อยน้อยส่ำอั่น
เพิ่นขายจั่งใดคะพันธุ์ปลา
ส่ำ เป็นเราสิสั่งมาเทื่อละแสนเนาะค่ะ มาอนุบาลเอาก็
อ๋อมาอนุบาลเอา
แสนละ 12,000 13,000ค่ะ ประมาณนี้
อืม
ตัวน้อยน้อยเดะค่ะ
แสน
ตัวน้อยน้อยส่ำลูกยูงนี่ค่ะเรามาอนุบาลเอา
อ๋อค่ะค่ะ
ลงเทื่อละแสนกับ200,000นี่ล่ะค่ะ ลงประมาณนี้
บัดนี้ก่อนเราลงปลานี่บ่อเราต้องเตรียมจั่งใดคะเตรียมบ่อจั่งใดคะ
ก็ทำสะอาดบ่อค่ะ
ได้
สูบให้แห้ง จั่งประมาณนั้นบ่อนั้นก็สิแห้ง แห้งแล้วเราสิสูบน้ำออกให้มันเบิด
อืม อ๋อเขาเอิ้นว่าเราพักบ่อแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ เราก็สิพักบ่อไว้ แล้วก็สูบน้ำออกให้มันเบิด แล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อหว่านปูนธรรมดาค่ะ
ค่ะในเนื้อที่ 2ไร่นี่เราเฮ็ดได้จักบ่อค่ะ
แล้วก็เอาน้ำลง ตัวนี้ได้ห้าบ่อค่ะ
อ๋อได้ห้าบ่อเนาะ
ค่ะ
อืมบ่อหนึ่งเราลงปลาดุกจักโตค่ะโดยประมาณ
โดยประมาณก็สิลง ถ้าสองบ่อนี้ลงบ่อละ50,000ค่ะ
อ๋อบ่อละ50,000
บ่อละ 50,000ค่ะ ลงก็สิลงเป็น100,000พอดี แล้วก็อีกฝั่งพู้นก็ลง100,000ประมาณ45มื้อเราก็แยกมาให้มันเป็นสองบ่อจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ อ๋อเราต้อง อ๋อแยกเป็น2บ่อก็คือเฉลี่ยบ่อละ 50,000
แม่นค่ะแต่ว่าถ้ามันหลายก็ได้สามแม่นค่ะ แยกให้มันใหญ่
อืมค่ะ
เพื่อแบบว่าตามความต้องการของตลาดของแม่ค้าเรา มันก็มีทั้งปลาน้อย
ค่ะ
ปลาใหญ่จั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
เราก็เลี้ยงตามตลาดที่แม่ค้าเราเอาค่ะ
ค่ะ บัดนี้หนึ่งบ่อ50,000นี่เราโดยประมาณถ้าเราจับปลาเนี่ยมันจะได้จักกิโลคะ
ประมาณ3 ตันค่ะ
3 ตัน
ประมาณ3 ตัน
อืมได้หลายอยู่เนาะ
3 ตันประมาณ 3 ตัน 3 ตันกว่า
ค่ะ
เราก็กินไล่ตามอาหารแหมค่ะพี่ เราก็สิมีอาหารจากเถ้าแก่มาให้จั่งซี้เรากินไปจักกระสอบ
ค่ะ
เราก็สิมาบวกลบคูณหารตามเศษส่วนของอาหารนำจั่งซี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อาหารก็มีส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ราคาที่แม่ค้ามาซื้ออยู่หน้าบ่อนี่เราส่งเท่าใดคะ
ตอนนี้ก็ประมาณ50 บาทค่ะหน้าบ่อ ราคาก็สิขึ้นขึ้นลงลงตาม
50 บาท อืม
สถานการณ์ตามหน้านา
เคยได้เยอะสุดเท่าใดคะต่อโล
เยอะสุดนี่น่าสิประมาณ52กับ53นี่ล่ะค่ะ เพราะราคามันก็บ่ได้
ก็ถือว่าได้หลายแล้วแม่นบ่ 53นี่อืมค่ะ
คงที่จ้ะ ก็ได้หลายค่ะ ถ้าได้53นี่ โอ้ ก็สุดยอดอยู่ค่ะ
<chuckles> เราใช้ระยะเวลาเลี้ยงโดนบ่คะจั่งได้ขาย
ปกติแล้วน่ะค่ะ ถ้าตามหลักเลยก็ประมาณ3 เดือน 3 เดือนกับ2
อืม
อาทิตย์ ประมาณ
อืมค่ะ
10 กว่ามื้อจั่งซี้ก็ได้ขายแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้มันมาโทมปีใหม่นำ เด็กน้อยปิดเทอมนำ
ค่ะ อ๋อ
ปลานาเพิ่นออกแหมค่ะ
ค่ะ
ปลานา ปลาหนอง ปลาสระจั่งซี้ เขาเจ้าออกก็สิประมาณ4 เดือน 5 เดือนค่ะแล้วแต่สถานการณ์นำ
อืม ค่ะ แล้วบัดนี้เราช่วงเราเลี้ยงนี่เราวิธีการดูแลรักษาแหมค่ะยากบ่ให้อาหารจั่งใดคะ
ก็ให้เช้าให้แลงค่ะ
อืม
ตอนเช้านี่ก็บ่อหนึ่งก็ประมาณ2 สอบ 3 สอบ แล้วแต่เพิ่นกินน้อยกินหลาย
ค่ะ อืม
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นตายจั่งซี้ เราก็เปลี่ยนน้ำออก ให้ยาให้หยังจั่งซี้เพิ่นก็เซาค่ะเพิ่นดูแลบ่ยาก
อ๋อ ให้ยานี่เราเอายาให้จั่งใดคะยามียาของเขาต่างหาก
ยาก็สิมียาสองตัวค่ะ ประมาณไลแฟมกับแลมโก เราก็ผสมน้ำให้เพิ่น แล้วก็ผสมกับอาหารให้เพิ่นเฉพาะตอนเช้า
อืม ค่ะ
ให้3 มื้อติด
ค่ะ
ถ้าเพิ่นก็สิบ่ตายล่ะค่ะ ประมาณนี้ ให้3 มื้อติดก็สิเป็นรูปบ่ตายบ่หยังล่ะ เราก็เซาให้เพิ่นค่ะ
ก็ ค่ะก็ถือว่าเลี้ยงมาหลายปีอยู่เนาะค่ะ
เราก็ดู ค่ะ
เคยเจอปัญหาอิหยังแบบที่แบบหนักๆไหมเกี่ยวกับการเลี้ยงปลานี่ค่ะ
หนักหนักก็ หลายปีคืนหลังมันก็สิมีของ แบบว่าช่วงนั้น ช่วงน้ำหลาก
อืม
ช่วงของเบทาโกร ของยี่ห้ออื่นจั่งซี้เขาเจ้าก็เลี้ยงได้
ค่ะ ค่ะ
ทางเราก็เลี้ยงได้
ค่ะ อืม
ปลาก็สิประมาณแบบว่าออกยากจั่งซี้แหมค่ะ
อื
ประมาณ 7-8 เดือนจั่งได้จับ
ม อื
แล้วต้นทุนเราก็ลดลง
ม เฮ็ดให้ต้นทุนเราสูงขึ้นเนาะ
แม่นลดลงมันก็ต้นทุนเรามันสูง แต่ว่าทางพู้นเขาเจ้าก็เพิ่นขายดีกว่าทางเราว่าจั่งซี้ซะไป
ค่ะ
เพราะราคาต้นทุนเพิ่นน้อย
อืมค่ะ
ราคาเพิ่นต่ำ
ค่ะ
แต่ว่าของเรานี่ราคามันสูงจักหน่อยกว่าเพิ่นจักหน่อย
อืมค่ะ
บัดนี้มันก็เลยไปยาก ก็เลยออกยากจั่งซี้แหมค่ะ
การเลี้ยงปลานี่เราต้องมีน้ำแบบ
ก็มีน้ำตลอดค่ะต้องมีน้ำตลอด
มีน้ำตลอดเราได้น้ำมาจากไสคะนี่น้ำแหล่งน้ำ
น้ำจากเขื่อนลำปาวเรานำแล้วก็เราก็พ่อก็เจาะบาดาลค่ะ
อ๋อ อ๋อมีเจาะบาดาล
มีเจาะบาดาลแบบว่าถ้าช่วงน้ำคลองเบิดเราก็เอาน้ำบาดาลลงให้เพิ่น
อ๋อค่ะ
พอเพิ่นได้หมุนกัน เพราะว่าน้ำมันจะดำ ดำแล้วเพิ่นก็สิบ่ค่อยกินอาหารจั่งซี้แหมค่ะ
น้ำบาดาลนี่เราใช้ไฟฟ้าหรือว่าเราใช้อั่น
ใช้ไฟบ้านเราจ้ะค่ะไฟฟ้าเรานี่
อ๋อใช้ไฟฟ้าบ่ได้ใช้
แม่น
อั่น โซลาร์เซลล์อิหยังซี้เนาะ
บ่ค่ะบ่ได้ใช้โซลาร์เซลล์
อืมค่ะ บัดนี้ เราเลี้ยงแล้วนี่ พ่อค้าแม่ค้าจั่งใดคะเพิ่นติดต่อมารับเองบ่หรือเราต้อง
ตัวนี้มันสิมี เป็นเครือข่ายเนาะค่ะเอิ้นซะว่าเป็นเครือข่ายก็คือจั่งของหนูนี่มันสิมีเถ้าแก่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็สิมีลูกน้องของเพิ่น
อ๋อค่ะ
เพิ่นก็สิมีเครือข่ายของเพิ่นพอเราขึ้นกับเพิ่น
เพิ่นก็แนะนำมาซื้ออืม
เพิ่นก็แนะนำมาเพิ่นก็สิโทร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 ให้เพิ่นเข้านี่เข้านี่
อืม
พอจั่งซี้เราก็เป็นลูกค้าประจำที่เพิ่นเคย
ค่ะ ที่เพิ่นเคยซื้อกับเราตลอด
ซื้อนำเราตลอดแม่นค่ะอยู่นำกันมาแต่โดนแล้วจั่งซี้แหมค่ะก็มีนำกันตลอด
อืมๆ อืม ค่ะถ้าสมมุติว่ามี FC เนาะ
ค่ะ
ทั่วประเทศ
ค่ะ
เพิ่นสนใจอยากเลี้ยงปลาดุกเราหมายถึงว่าเพิ่นย้านเพิ่นบ่มีตลาดเพิ่นจะไปขายไสจั่งซี้แหมค่ะแนะนำแหน่
อืม ค่ะ ก็ ถ้าถามว่าเลี้ยงได้บ่ก็เลี้ยงได้ตลอดล่ะค่ะถ้าสมมุติว่า น้ำเราสะดวกเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เราก็สามารถเลี้ยงได้ตลอดแล้วก็ถ้าสมมุติเรามีบาดาล มันก็สิมีส่วนแม่ค้ามันก็สิมีแม่ค้าอีกส่วนหนึ่งเด้อค่ะ
ค่ะ
ที่บ่มีเครือข่ายที่บ่มีลูกบ่อซี้เขาเจ้าก็สามารถไปจับให้เราได้แต่ว่า
อื อๆๆๆ
เทื่อแรกเทื่อสองเราก็อาจสิบ่ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ
ค่ะ
มันก็สิเราก็ต้องสู้ต่อไปล่ะค่ะ
อา
เราก็ต้องเฮ็ดต่อไปเฮ็ดเรื่อยเรื่อยเฮ็ดจนกว่าแบบว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิมีคนรู้จักเราก็สิมีแม่ค้าเพิ่มขึ้นมาแล้วก็สิเดี๋ยวก็สิเป็นแบบมีคนรู้จักมีเครือข่ายมีลูกค้า
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็สิมีเข้ามาเรื่อยเรื่อยล่ะค่ะเพราะว่าใหม่ใหม่เขาเจ้าก็บ่มีหมู่หนูก็บ่มีเครือข่ายบ่มีลูกค้าคือกัน
อา
ก็เลี้ยงอาศัยว่าเลี้ยงโดนนำ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงแบบว่า อาศัยคุณภาพปริมาณแล้วก็สีแล้วก็เวลาสั่งอิหยังซี้
ค่ะ
ก็คือต้องให้มาตรฐานตลอดจั่งซี้แหมค่ะ
อันนี้ที่ว่า
ความเชื่อใจกันก็สิมีตลอด
ค่ะที่ว่าเถ้าแก่เพิ่นมีเครือข่ายของเพิ่นพอบอกได้บ่ค่ะเถ้าแก่เราอยู่ไส
เถ้าแก่ตัวนี้หนูกินของอาหารนี่ก็คือเถ้าแก่ในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ
แต่กี้เพิ่นก็บ่แม่นเถ้าแก่ค่ะเพิ่นก็เป็นลูกบ่อคือกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงมาหลายปี
เพิ่น อืม อืม
ลูกบ่อบ่อเพิ่นก็หลายจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่นก็ ตั้งต้นพอสิมีแบบว่าต้นทุนเพิ่นก็ตั้งต้นเป็นเถ้าแก่จั่งซี้แหมค่ะหมู่หนูก็
ค่ะ
พอแบบว่าบ่ได้มีเงินหมุนเวียนหลายค่ะบ่ได้มีเงินหมุนเวียนหลายก็
ไปเอาหัวอาหารนำเพิ่นอืม พอบอกได้บ่คะเราไปเอาหัวอาหารนำผู้ใดเถ้าแก่ชื่อหยังคะ
แม่นค่ะเราก็ไปเอาหัวอาหารจากเพิ่นมากินแม่นค่ะก็ ใจแลกใจล่ะค่ะกับเถ้าแก่เพิ่นก็ให้เครดิตเราเราก็ให้เครดิตเพิ่นคือกันค่ะขึ้นปูขึ้นปลาแล้วจั่งซี้อาหารเงินจากอาหารจั่งซี้เราก็เอาไปใช้เพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ
อา อ๋อค่ะๆ
ก็สิประมาณนี้ก็คือใจแลกใจกับเถ้าแก่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เถ้าแก่ก็อยู่บ้านเรานี่ล่ะค่ะ
อืม
เลี้ยงกันในหมู่บ้านเป็นเศรษฐกิจหมู่บ้านว่าซะไปค่ะ
พอบอกได้บ่คะว่าให้ไปติดต่อไสบางเทื่อ มี
เป็น
บ้านใกล้เราอยากเลี้ยงจั่งซี้แหม
สุกิตาฟาร์มนะคะตัวนี้
สุจิตาฟาร์ม
แม่นค่ะ สุกิตาฟาร์ม ตัวนี้เพิ่นสิมีทั้งอาหารกบ อาหารปลาดุก
ค่ะ
อาหารปลาหมอจั่งซี้ค่ะ
อ๋อ
มีเบิดค่ะ
คล้ายๆว่าเพิ่นเลี้ยงหลายอยู่ในบ้านเราเนาะเพิ่นก็จะตั้งเป็นชมรมอิหยังซี้แล้วแม่นบ่คะ
แม่นแม่นค่ะเพิ่นก็ เป็น แม่นแม่นค่ะเป็นชมรม เป็นอิหยังได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
เต็ม ๆ เลยค่ะ มีหมด
บัดนี้ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาซื้อปลาอยู่ในบ่อเรา
เอิ้นว่าครบเครื่องเลย
ชื่อบ่อหยังเกาะค่ะ
บ่อพ่อสมเพชรค่ะ
บ่อพ่อสมเพชร
ค่ะ
ค่ะ ฝากเบอร์ติดต่อได้บ่คะ
เบอร์ติดต่อของพ่อสมเพชรนะคะ
ติดต่อช่องทางใดแหน่ ค่ะ
0892296842 ค่ะ แล้วก็เบอร์ของนุ้ยเองนะคะ
ค่ะ
เป็นเบอร์
ค่ะ
086 22 238 2002 ค่ะ ตัวนี้ก็ติดต่อได้ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงเลยค่ะ
อืม ค่ะ ผู้ใดสนใจอยากมาซื้อปลาไปขายเนาะซื้อปลาไปกินเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ มาซื้อมาขายได้เบิดแม่นค่ะ มาซื้อมาขาย มากินมาหยังจั่งซี้ เราก็ยินดีต้อนรับตลอดเลยค่ะ
หรือว่าผู้ใดอยาก สนใจอยากเลี้ยงปลาดุก โทรมาสอบถามรายละเอียดในการเลี้ยงได้เนาะคุณนุ้ยเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะตัวนี้เรามีข้อมูลให้ มาศึกษาดูงานเบิ่ง แล้วก็มาสอบถามเบิ่งจั่งซี้ก็ได้ค่ะ
อืม อืมค่ะ
เราก็พร้อมให้คำแนะนำ แล้วก็ยินดีต้อนรับค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอเค มื้อนี้ขอบคุณคุณนุ้ยหลายๆค่ะเจ้าของบ่อเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากพี่น้องแก้งซ่ากาฬสินธุ์กดไลก์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นะ แสนบ่
ค่ะ เพิ่นกำลังทยอยขึ้นรถ อันนี้เอาน้ำอยู่ในบ่อใส่เพื่อหยังคะ เพื่อปลาบ่ตายบ่
ใส่เพื่อปลาสีงามกว่าเก่าครับ
อ๋อ
เอาจับ
เอาขึ้นรถไปนำนี่บ่คะนี่
แม่นครับ
อืม นี่ค่ะแม่ ค่ะ รถคันนี้เอาหลายโลบ่ค่ะ
ประมาณ500กว่าโลครับ
ประมาณ โอ้ ไปส่งไสค่ะ
101ครับ
อันนี้ไปส่งร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม
อืม ร้อยเอ็ดก็บ่ไกลจากกาฬสินธุ์ค่ะ ถ้าเพิ่นรับ500โลมื้อนี้
ล้ำคือบุหลาเพิ่น
อืม นี่ค่ะ
ลงราคา
มารับ มีพ่อค้าคนกลางมารับอยู่หน้าบ่อค่ะ
ก่อน 52
โลละ50 บาท
เดี๋ยวนี้เหลือ50โควิดเขา
ช่วงโควิด แต่กี้เท่าใดพ่อ
52ครับ
โอ้ 52 ปกติ52 ช่วงโควิด 50
เป็นที่ละ 52บ่ค่อยได้หลายคนเที่ยว
อืม
แต่เริ่มที่แรกก็35แต่ว่าแต่เลี้ยงเริ่มเลี้ยงที่แรก
โอ้ 50ก็โอเคอยู่เดะเนาะพ่อ
ครับ พอวันที่13นี่6 เดือน
โอ้ แล้วแต่ตลาดเนาะ
แล้วแต่ตลาดแล้วแต่เหตุการณ์
แล้วแต่ความต้องการของตลาดเนาะ
ครับผม
อืมโอเคค่ะ
แต่ปลาหน่อยปลาหลายครับปลาเบก็มีมาตี
ปลาเบเป็นจั่งใดคะ
เบทาโก
โอ้เบทาโก
เลี้ยงหลายแล้วมันขาย
<laughs>
ขายถูก เขาก็ได้ลดราคา
เออค่ะ
ไงเพิ่นจ้า
<laughs>
อันนี้ใหญ่แท้เด้เนี่ย
เถ้าแก่ใหญ่ติ
อีหลีได้ไงโอ้บ่ได้ว่านั่นได้นี่ใหญ่อีหลี
ใหญ่อีหลี
ใหญ่อีหลี ของแท้แม่นบ่
สัมภาษณ์คน
<laughs>
สัมภาษณ์ไปยิ่งคนแรกเลยไปเลย
โอ้ ค่ะ
เอา
นี่วิธีการเพิ่นก็สิเอาน้ำใส่นำค่ะเอาน้ำใส่ในปลาดุกไปพร้อมมันจั่งบ่ตายเนาะตายมันจั่งโตงามแม่นบ่ค่ะ อันนี้พระเอกในบ่อบ่นี่
พระเอกในบอจ้ะฮีโร่ฮีโร่
<laughs>
ขาดลูกน้องก็บ่ได้
อืม
สำคัญเบิด
<laughs>
ที่ว่าของเขา
จักเป็นแนวไหนสิ
โอ้เป็นคลิป
นี่ค่ะ อันนี้ขนาดปลาเราจักโตโลคะนี่
อันนี้มันเป็นปลา ห้าปลาหกปลาเจ็ดค่ะ5 6 7
อืม
มาที่หลังคือได้
5 6 7โล
ค่ะ
หาไปอยู่
5 6 7ตัวโลค่ะ
พันธุ์บิ๊กอุยเนาะ
ค่ะเป็นบิ๊กอุย
มาอยู่บ้านหมู่บ้านนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่ามารับปลาเอาไปส่งสุรินทร์จ้ะ
อ๋ออยู่บ้านนี้ อ๋อ โอ้เอาไปส่งไกลเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมปกติเรามารับดู๋บ่ค่ะเป็นอาทิตย์
รับประจำจ้ะ เรา
รับทุกมื้อบ่คะหรือจั่งใด
แม่นจ้ะ แล้วแต่จะมีออร์เดอร์
อืม
บางวันก็วันเว้นวันค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นวันเว้นวันค่ะ
ค่ะ มื้อนี้มารับปลาหยังไปขายคะนี่
รับปลาดุกค่ะ รับปลาดุกไซซ์รวม
อ๋อไซซ์รวมไซซ์รวมนี่เพิ่นขายจั่งใดคะ
แม่น ราคาส่ำกันจ้ะ ปลาใหญ่ปลาน้อย ปลารวม
อ๋ออ๋อๆค่ะ
หรือจะคัดไซซ์ก็ได้
ค่ะ
คัดไซซ์ อยากได้ไซซ์ใดเพิ่นก็คัดให้จ้ะ เราอยากได้ไซซ์5
อ๋อ
6 7 ตัวโลเพิ่นก็คัดให้อยากได้ 3 4 ตัวโลเพิ่นก็คัด
อ๋อถ้า เพิ่นขายโลเท่าใดคะอยู่หน้าบ่อ
ตอนนี้ราคา50 บาทจ้ะ
50 บาทเราไปขาย
เราไปส่งอยู่
อยู่ตลาดเราไปส่งบ่คะ
53 บาทจ้ะ
อ๋อ
53ถึง55 บาท
ไปส่งอยู่ไสคะนี่
ไปส่งสุรินทร์ค่ะ
ส่งสุรินทร์จังหวัดเดียวเลย
แม่นจ้ะ
โอ้ก็ไกลอยู่เนาะไกลอยู่อืมๆหน้าหนาวนี่ขายดีบ่คะ
ค่ะ ก็พอได้ขายจ้ะ <chuckles>
เออค่ะๆ
แต่ว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้มันเป็นหน้านา ปลานาออกเนาะค่ะ
เราขายปลาดุกอย่างเดียวบ่คะหรือมีปลาอื่นนำ
มีปลาเข็งนำจ้ะ มีปลาเข็งมีกบนำจ้ะเอาไปนำอย่างละเล็กละน้อยจ้ะ
อืม อ๋อ เอาทุกอย่างตัวนี้ อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ